เดี๋ยวให้กินพิซซ่า2ถาดเลย
อ่า
เพราะว่าเขา1แถม1อยู่พอดี
ได้ข่าวว่า 2ถาดเนี่ย279 บาทเองเหรอ
ใช่
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างก็ได้พิซซ่ากับพิซซ่า
เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช
แล้วก็ยังมีหน้าใหม่ด้วย
่ น้ำอุ้ยหน้าใหม่เหรอ
หน้าใหม่
นะหน้าพิซซ่า
อ๋อพิซซ่า อันนี้หน้าเก่า
อ่า
ก็จะเป็นหน้าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
เบคอน
อ่า
ลองชิม
ก็จะ
ครับ
ยังคะ
อะไรนะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับ มันก็ยั่วๆหน่อย
นัวไหม
ยังไงยุ่ยๆยังไง
มันก็แบบยั่วนิดนึง
แล้วมันนัวยังไง
มันก็ดูแบบ อ๋อ
แล้วเบคอนนะเบคอนอ่ะ
เบคอนมันก็กรอบไง
อ่า ขึ้นรถทรูปเมื่อกี้ทั่วสยามเป็นไงบ้าง feel
ก็
เหมือนหาเสียง
มันหา
มันหาเสียง
feel หาเสียงเหรอ
เพราะว่าปีนี้เราจะลงเลือกตั้ง
อ่า
ในนามของพรรคอะไร
เราเลือกตั้ง
ฮะ
พรรคอะไร
พรรคอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องกินพิซซ่า 11 12 เออ
อ่า
พรรคทำงานมาสั่งพิซซ่า1แถม1
อ่า
ไปได้เนาะเรา
ได้รอดเราอะรอด
พักเบรกมาสั่ง
เป็นไงให้กับการทำงานตรงนี้พีพีกินในการ
อะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ของพิซซ่าในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วพีพีเนี่ยต้องเล่าว่า สมัยก่อนหรือว่าแม้กระทั่งจนทุกวันนี้นะคือกินมานานแล้วอะพีพีก็เป็นคนที่ชอบสั่งพิซซ่าแล้วก็สั่งทีก็คือ
ใช่ครับ
ติ๊กทุกช่องเติมทุกอย่างเติมชีสเติมขอบไส้กรอกเติมอะไรต่างๆเติมหน้าเติมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพีพีเขาเป็นคนที่ชอบกินแล้วก็ชอบสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงทีมงานแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยผมก็ชอบสั่งมาเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพอโปร1แถม1เนี่ยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง
ครับ
The Pizza Company 11 12ครับ
ครับ
อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือโปร1แถม1เนี่ยหรือว่าแคมเปญ1แถม1ของทาง The Pizza Company อะครับผมก็จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ทุกคนก็คือน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาจอยแคมเปญนี้แล้วก็จริงๆ
ตั้งตารอด้วยใช่
คือสั่งพิซซ่าตลอดอยู่แล้วจริงๆ คือแบบนึกถึงพิซซ่าพี่ก็คือแบบนึกถึง 11 12 ตลอดครับ
อ่ะสั่งกันได้นะโปรหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคไป
ถึง 17 เมษายน
จะไปที่ไหนอีกทีที่เอากินอีกทีลูก
ครับผมสั่งได้อ้าวกระตุกเลย
ครับผมก็โปร1แถม1นะครับผมคู่ฟินขวัญใจมหาชนนะครับก็สามารถทุกหน้าทุกขอบ
ทุกหน้าทุกขอบ ทุกที่
ทั่วไทย
ทั่วไทยเริ่มต้นเพียง279 บาทนะสำหรับ2ถาดนะครับ
ครับผมจนตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ และมีหน้าใหม่ด้วยคือไส้กรอกยั่วนัวเบคอนครับ
สั่งได้ทางไหนบ้าง
สั่งได้ทางโทรสั่งก็ได้ 11 12 ก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ครับผม
เว็บไซต์ก็ได้
อ่ะไปนะ
ถามเรื่องขากระตุกเนาะเป็นไงคะ
เออ
อะไรนะฮะ
บิกินเมื่อวานมันมีคลิปออกมาที่ตอนแถลงข่าวมันมีกล้าม
มีเหมือนกล้ามเนื้อขาเรากระตุก
อ๋อ
เนื้อกระตุกที่ขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่แบบแค่ชินเวลาแบบ เวลาไปเล่นเวทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเกร็งขาดูกล้ามตัวเองอะไรเงี้ย
พอมันเก่งมากเหมือนเส้นมันตึงนะ
มันเหมือนมันชิน นะเวลามันตึงแล้วมันก็จะแบบเหมือนเกร็งเช็คเฉยๆ
มันจะกระตุก
แต่แฟนคลับก็คือเป็นห่วงกันใหญ่เลยว่าเออบิวกิ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่จริงๆอ๋อไม่ได้เป็นครับผมเป็นปกติครับผม แต่ว่าก็จริงๆมันก็ดูแล้วมันก็เสียบุคลิกนะก็พยายามเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ
ไม่ใช่แต่แบบหลายคนเป็นห่วงว่าเอ้ย เราทำงานหนักหรือเปล่า
แบบเป็นโรคพักงานหนักไปหรือเปล่า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ผมมีนัดตัดขาแล้วเนี่ย
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
เหมือนแฟนคลับบอกก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็เห็นตากระตุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันจะมาเป็นพักๆคือช่วงที่ตากระตุกมันคือช่วงที่ ผมใส่คอนแทคเลนส์
อ่า
แล้วคอนแทคเลนส์มันจะชอบหลุดออกจากตาผม
เป็นช่วงที่มีพิรุธ
ใช่ ผมก็จะหลับตาเช็คอย่างเงี้ยว่าข้างไหนชัดข้างไหนไม่ชัดข้างไหนยังออกมันก็
อ่า
เออ
ติดนะพอทำเลสิกมาแล้วมันก็ยัง
อ่า
คือสุขภาพเราเต็มร้อย
ติดอยู่
ร้อย
อยู่ตอนนี้
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยครับ
จริงๆเราไปเช็คสุขภาพบ่อยไหมกิน
ก็ปีละครั้งครับปีละครั้งก็ check up แบบเต็มเหนียวใช่
เยี่ยมเหนียวทุกอย่างเลย
เราเห็นแล้วที่แฟนๆเขาแชร์กันที่แบบเอ้ยเราขากระตุกตอนนั้นเราตกใจป่ะหรือว่าไง
ก็ไม่รู้ว่าบางทีทำก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้รู้ว่า มันเป็นอะไรใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่า แฟนๆเขาโฟกัสทุกอย่างของเราเลยเออ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่ว่าแข็งแรงดีครับ
เออ
เอออย่างตัวเองห่วงสุขภาพแค่ไหน
ผม โอ้ก็ค่อนข้างห่วงสุขภาพนะผมก็พักผ่อน นอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ check up กินอาหารที่ดีอยู่ตลอดครับอย่างเช่นพิซซ่า
อ่า
ฮะดูมีเกี่ยวกันไหม
เติมพลังงานเติม
อ่
ใช
พลังงา
า
่ใช่
น
แต่คนนู้นข้างๆเราก็เพิ่งไปพักผ่อนมา
ที่ไหน
อาจจะไปไหนมา
ชิวๆเลยแหละ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปที่ไหนมา
อะไรนะ
ไปที่ไหนมา
ไปเที่ยวไปหัวหินเอง
อ่า
ไปกับเพื่อนๆ
อ่า
ก็เสิร์ฟความเซ็กซี่ความแซ่บให้แฟนๆเนาะ
เออ
เพราะว่ามันยั่วนัวเบคอนไง
อ่า
เดี๋ยวจะสู้พิซซ่าไม่ได้
ขายเก่งมันก็ต้องยั่วๆกันหน่อยเนาะ
แล้วก็ต้องยั่วๆกันหน่อย ยั่วโมโห
ยั่ว
เป็นไงบ้างพี่กับการเนี่ยเออมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับผมก็เหมือนไป refresh ตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไปเติม energy ให้กลับมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพที่ออกมานี่คือเซ็กซี่เยอะมากเลยนะภาพที่ จะความเซ็กซี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
เซ็กซี่หรือเปล่า
เอา
สุดๆเนี่ยฮอตเลยที่รูปที่แบบ
เห็นแล้วเหรอรูปไหน
ให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ก็งั้นๆลงนี่หลายปีแล้วงั้นๆแหละ
ไม่เคยทำท่า
อะไรนะ
เอาสู้ไหวไหม
นี้
อะไรนะ
ไม่เคยทำ
เรื่องสู้ไหวไหม
ของเขามันแบบ number one อยู่แล้วพี่พีอ่ะคือแบบ เห็นจนชินแล้ว
เห็นดูสิ
นี่
อยากเห็นเขา
หมายถึงว่าเขาลงแบบเห็นแบบเซ็กซี่ตลอดไงเป็นแบบเป็นทางของเขาละ
นานๆลงท
งั้นเราอยากเห็นเขาแบบไหนถ้างั้น
ี
อะไรนะ
ถ้าแบบเบื่อแล้วอยากเห็นแบบไหน
ก็เขาเป็นแบบที่เขาเป็นก็ดีอยู่แล้วครับผม
ไม่คิดจะเซ็กซี่แข่งกับเขา
อะไรนะฮะ เป็นคนละ way กันครับผมคนละทางกัน
เราไปไหนเราไปไหน
ผมเป็น way เท่
เออ
หล่อ
เออ
ครับ
เออ
จริงไหมคะพี่
เหล่ท่อ
หล่อเท่
เออเขาก็เท่แหละครับผมแต่เรื่องหล่อก็แบบ
ยังไงหล่อไหมหล่อไหม
สมบัติของชาตินะพูดดีๆนะ
ใครบอกของชาติ
ฮะ ฉันบอกเอง
หล่อเขาก็หล่อนะครับ
ขอบใจขอบใจได้ยินบ่อยแล้ว
เออ แต่เราไม่คิดจะทำแบบว่าเออตามเขาบ้างเหรอความเซ็กซี่อะไร
อะไรฮะอ๋อ
ใกล้ summer แล้วลองมั้ย
เออใกล้ summer แล้ว
ผมไม่ได้แบบ โอ้โหผิวนวลผ่องอย่างเขา
ผมกินเยอะบอกเข้าไป
กิน พิซซ่าไง
อ่า
มันอร่อยอ่ะ
แต่เราก็ออกกำลังกายนะกินเราต้องแบบมั่นใจในรูปร่างหน่อยสิ
มันอร่อยอ่ะอะไรนะ ก็ผมไม่ค่อยชอบโชว์ครับชอบแบบเก็บไว้เดี๋ยวรอพอดูในงานที่มันแบบปัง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 มันจะเห็นแล้วมันจะได้เซอร์ไพรส์เลยที
เออ
อ่า
เดียว น่าจะได้เห็นมั้งปีเนี้ยมันมีงานอะไรนะ
อ่า
มันจะเป็นภาพคู่ยั่ว
เออ
อะไรนะฮะ
ๆภาพคู่ยั่วๆ
ทับคู่แบบยั่วๆเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งไง
ทำท่านั้นสิทำท่านั้นสิ
ท่าไหน
หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
พีพีเขาไม่เคยชวนผมไปทำอะไรพวกนี้หรอกเขาทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่ชวนผมเลย
เออ อ่า
เออทำไมไม่ชวนพี่ทำไมไม่ชวน
อะไรนะ
ไม่ชวน
อยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่อยู่ทำงาน
เวน้อยใจเหรออันนี้
เออ
เวน้อยใจใช่ไหม
ฮะเขาพูดเป็นอย่างนั้นแหละครับ
โอเคไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อมีสิมีสิ
อ่ะ ครับ
ไม่ต้องกัน กับความสำเร็จตลอดปีนี้กับรางวัลที่เพิ่งได้รับมา กับงานเพลงที่งานไลน์เมโลดี้
ครับ ก็ RPP ก่อน
กับมี
ครับผมก็ของพีได้เป็นรางวัล
Best Male
Best Male Artist of the Year ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับก็เหมือนแฟนๆก็ร่วมกันโหวตให้ได้รางวัลนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นรางวัลที่แบบเออก็มีค่ากับพีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นรางวัลในนามของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น artist อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนตัวพีด้วยแล้วก็ตัวบิวกิ้นด้วย
ของพี่
ครับแล้วก็ของผมเป็นรางวัลMelody of the Year นะครับผมก็ดีใจเพราะว่าเป็นปีที่2แล้วที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับปีแล้วก็เป็นเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับปีนี้ก็จะเป็นเพลงMr. Everything
เอเวอร์
ก็ดีใจนะผมดีใจที่เหมือนว่าเพลงเรามันมีคนนึกถึงแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำเป็นเมโลดี้ไปทำเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็ มันเป็นกำลังใจมากกว่ากำลังใจที่ผมว่าหมายถึงว่าเราก็ยัง happy แล้วก็มีไฟที่จะทำงานต่อไปคิดอะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักแสดงหรือหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะผมว่ามันคือการที่เราได้รับคุณค่าเนาะเรารู้ว่าเรากำลังทำทุกวันนี้แล้ว มีใครที่ได้อะไรจากมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อ่ะมีข่าวร้อนมาจากทางบ้านเขาบอกว่ามีข่าวว่าไมค์พิรัชต์แอบซุ่มคบสาวบก
ข่าวร้อนเลย
มีคนบอกว่าบิวกิน
บิลกิน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม้ เขารู้กันหมดเลยนะเนี่ย
อ่า
เอาความเป็นจริงเลยนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะผมไม่รู้เรื่องเลย คือพี่ไม้นี่ต้องถามพีพีเขาจะสนิทกับพี่ไม้
พี่พียังไงครับ
พี่หงไหมคะอย่างงี้
จริงไหมบิวกินจริงไหม
สาวบกคนไหนอ่ะ
คือจริงๆพี่คบกับพี่ไมค์
อ่า
อ่า
แต่ว่าเราเลิกกันแล้วเพราะเราเข้ากันไม่ได้
อ่
บิวกินไง
ก็เลยกลายเป็นบิวกิ้น
ใช่ ใช่
เออ
รักสามเศร้า
พี่เศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีพิซซ่าที่ดี
เพราะ
เสียสละให้บิวกินได้
ใช แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะก็เลยแชร์กันได้
อ่า
สรุปพี่ไม้เป็นพิซซ่า
พี่ไมค์ซื้อบิวกิ้นแถมพีพีไง
อ่า
เอาแบบจริงจังคือไม่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่สิพี่สาวบกจะเป็นผมได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ผมไม่รู้เลยหมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพี่ไม้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็ถามเจ้าตัวดีกว่าบอกว่าแกจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้จริงๆเลยครับ
เนี่ยแอบทัดไปถามไหมแบบเนี่ยเขาโยงมาหาผมแล้วเนี่ยบอกบิวกิ้นเนี่ยแอบ
ให้พีพีถามเดี๋ยวพีพีเขาสนิท
อ่า
บอกไหนกันแน่
มีบกไหนอีกอ่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งของนิตยสารหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้โบยๆไปก่อน
บรรณาธิการเหรอ
บอกก็คือย่อมาจากอะไร
เบคอน
กรอบ
กรอบ
เออ
จากไส้กรอกยั่วโนเบคอน
ใช่ครับ
หลังๆนี่เวลาพีพีเขาลงรูปอะไรใน story เราชอบแกล้งเลียนแบบแกล้งตามเขาเหรอ
เฮ้ยผมเปล่านะผมเปล่านะผมไม่ได้เลียนแบบนะมัน
อ่า
มันก็เขาคงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เป็นความบังเอิญ อ่าไม่ผมเห็นแล้วแบบจริตมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยต้องขอสักนิดนึง
ขอสักนิดนึงอ่ะ
ขอสักนิดนึงมันแบบตอนนี้คุยกันมันก็ปกตินะแต่พอก็มา
อ่า
เป็น moment
เขาแค่นี้เขาแค่นี้เขาทำแค่นี้แบบ
อ่า
อ๋อแค่อย่างเงี้ยเออ
อ่า
มันก็เลยแบบ
มันเที่ยว
มันยังไงนะมันเป็นยังไงนะขอลองซะหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า เราก็ลองดู
ใช่เห็นแบบเอ้ยมุมเดียวกันเลยเราทำงานต่อกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า